หายพี่เด้น้ำเกียร์เกียร์ตั้งแต่
อังอังไอแล้วครับพี่น้อง
ว่ากล้างานนะไปวะ ไม่ไม่ไม่ ว่ากล้างานหน่อยๆนะไป
สบายไปนะ
เดี๋ยวเอา
ปลาปลาสวะปลาขาววะ
ปลาซิวเอาตัว
ปลาอ้าวครับ
ยกขึ้นรถ
มา ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมวันว่าชาม ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลายถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมสิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
อยู่หรือไม่ครับ <laughs> น้าโอ๊ตจัดแล้วครับวันนี้ มาแล้วครับพี่น้อง ไม้แรกก็โดนเลยครับ จัดเลยแล้วครับ น้าโอ๊ตครับวันนี้ อยู่หรือไม่ครับ
สบายสบาย หมุนตุลุยตุลุยเลยของทอง สองตัว เดียวอะ
ใส่มินิครับ ลูกปลาดอกนี่
อันเดียวดีว่าวะ กับแม่นี่ตัวเต็กตัวเต็ก
มันอยู่ขั้นเดียวพี่น้อง
อีไปไกล
มาแล้วครับ เริ่มมีไซส์ครับ
เออทีนี้
เหมือนกับปลานิลยุแบบนี้
เดี๋ยวจังหวะปนิน
วันที่แม่นปลาเค็งแม่นปลาเปียกเปียก
มาแล้วครับ
นี่ไซส์มินิกินไส้เดือน
อ่าครับพี่น้อง
พลาดเองเนี่ยอย่างมากเลยเนี่ย
โอ้ ตะเพียนครับตะเพียนตะเพียน สวยสวย
ว่าจะ
อยู่บนไหน
นี่
มาแล้วครับ <laughs> อาหารปลาโดครับ
เลย
<laughs> นะครับ คนก็หมานสมพงษ์
แม่
กินต้นไม้ มาแล้วครับ อาจจะเป็นปลานิลครับ โอ้
ตอนนี้มีไซส์
มีโอ้
โอ
มั้นไม่ใช่แล้วนี่ปลาเกล็ดของแท้ครับ
ยจังเลย ปลาดุกเลย
อืม น่าน่าจะมีไซส์ครับ อืมไม่เข้าเลยครับพี่น้อง พูดอะไร อยู่ไกลพูดละ
ยังหาผีตัว เจ้าว่าของได้หรอก
อืมมาครับ
กันกูแหงอ่อน
<laughs>
มาลวด น่าจะซื้อไม่เท่าไหร่
อ่ะมันของบ่เยนี่
ของเขาเจ้าวะ
ว่ามันดึงกว่าคือว่าไหนคือ บ่ของดอก
ของนี่นี่ดึงต่อเลยนี่
บ่ มีต่อหรอกนะ
มันมาได้ไหม เนาะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนคือผมจะมัดปล่อยให้มันแล่นออก
เจอแล้วครับพี่น้อง
มันไปอยู่มันไม่ไปหรอก
ไป เป็นสบาย มาแล้วตัวเก้าเด็ด ว่าปลาดุกตัวเก้าดิวะ
สองตัวชื่อเหรอ
มาครับ
ไปยังไง
สวาย
เมีย ป่านว่าหันก็เก่า ของตัวนี่ตัวปะ
ยกขึ้นเลยเดี๋ยวจะไปจับปลายมันหัก
ไปยี่ศพเลย
จะจับปลายมันหักทางที่สีลอยไปยัง
มันคือบอกเนี่ยว่าตักกันไหม
นี่ศพตัวนี้ โอ้ยกองตัวอาขวาง ไม่ได้รุ่นนี่วะเขาจะปล่อย คนขึ้นนิ่งแต่ว่า
ถ่ายรูปด้วยยกขึ้นถ่ายรูปด้วย อย่า ยกขึ้นอีกนั่นฮะวะ อีก เออ เจ้า
กัดกะอี้ไม่เดียวง่ายไปเรื่อย แกะเดียวง่ายเลย
กินอยู่ขั้นเดียวแง่เดียวกัน
อันเดียวกันนะครับ
เงี้ยก็จะเอาชงมาให้รีวิวให้ครับ
ยี่ห้อยังครับยี่ห้อยัง
ถ้าได้ถ้าได้เบิ่งอยู่ครับ
อยู่อยู่อยู่
กล้องจอดหยุดพอดี
มากินแค่นั้นเหรอ
มันหยอกมันหยอก อยู่ป่ะเนี่ย
อยู่
โอ้โหน้าอดหมานทั้งตับเออไม่ใช่หมานทั้งปลาครับ
โอ้
มาแล้วครับ อ้วนละดึงออดึงอออยู่ไปนะต้องหารกันไปเว้ย
ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ สองตัวโล
เป็นจะได้ย่างอยู่
หยุดปุ๊บ
ว่าว่ามันสูงป่าไปยังไหม
เอาเอา
เหรอ วันนี้ อยู่หรือเปล่าเนี่ย
เบอร์อยู่ซ้
ข้าวปลาทำไมเบาจังวะ
ำมันไม่อยู่
อยู่หรือไม่ครับหรือจะกินแห้วครับ มาแล้วครับ
ปั่นไงปั่นไหม เออเอ้ยตัวกูตัวเดียวเนี่ย
อังอังไอแล้วครับพี่น้อง
ว่าการงานหน่อยๆไปไป
อยู่หรือไม่นะ
ว่าว่าไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ว่าไอ้ตีอยู่นะ
เอานี่ดิ
ยึดยึดไปตัดซ้ายแล้วยางลงไปเอา
แบบ
มันทำไมเบาจังอ่ะ
ไม่อยู่อีกแล้ว
อยู่อยู่มั้งอยู่อยู่อยู่ แล้วเมื่อไหร่ อยู่อยู่ เรียนอยู่นั่น
เปลี่ยนในนี้เปลี่ยนนี้ก่อนได้ป่ะ
ไม่
ไม่เปลี่ยนในนี้ก่อนนะ
เปลี่ยนฟังเลย
ปนินปนินมาทางขวางเสื้อ
ของน้องไม่ได้ไปไหน
ปนินติดเดินกลางนั่น
โคตรใจเย็น อายี่สุกคนน้ำจันมันนี่ละ
โอ้ยปนินขวาขางตัวซ้ำสองนิ้วนี่
เหือนแล้ว สบายไปนะ
เอ้า
นี่
ปลาปลาสวะปลาขาววะ
ปลาซิวเอ้า
ปลาอ้าวครับ
ยกขึ้นรถ
เฮ้ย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 
จัน
โอ้ตัวเหี้ยอะไรวะอยู่ข้างๆนะ เดี๋ยว ส่งงานวันนี้ครับ
เอาเพียซุ้มมาได้แล้วนะ
โอ้ย
อ่าควรนะ
ต้องรออีกสักปีสองปีค่อยเอามาออกมาไป
มันจะอยู่ตรงไหนบ้าง
เนี่ย
ครับ
อ๋อ
ยัดให้เบิร์ดยัดให้เบิร์ด
งอข้าง
เจ้าก็ครับม้วน มันจะคืนได้ปะล่ะ
จัดครับปลาล่ำครับใหญ่ที่สุดในปัตตภีครับ
ไอ้อุบายว่าลอยกินข้ามงี้ เออแต่หิวข้าวกิน
โอ้ยมันเงินแบบห้านี่นะ
นี่
จำว่าแหลกไว้
เดี๋ยวมันเกิดนะ สิบ่ได้ยำมันดิ
ขนมจีนครับ ตามด้วยเนื้อปลานิลครับ
ลองดู
กระชังแตกครับ น้ำจิ้มครับเชฟแบงค์ครับ
น้ำร่องกว้างไปวันนี้
อันนี้ของข่อยเด้อไว้เด้อ
ข้าวกว้าง
เด้อไปเด้อ
กูกูใส่อย่างเดียวได้กูเครียดเลย
อ๋อ
อันทางขึ้นได้ไก่ต้มนะ
คู่แข่งอยู่ฝั่งนู้นครับคู่แข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แกงบ่แกงบ่แกง
อ่ะ ไปครับ
สายมาบ่คุม
เอาก็ยัดเข้าไปแม่
อือหือ เต็มที่ครับพี่น้องใครจะสู้ผมคืนนี้
โอ้ย
อือหือ
เอา มึงพาเราไปโรงพยาบาลได้ค่าเขาว่า
ข้าควายแล้ว
โอ้ย
พ่อกลางไอ้ยังก็เป็นเสียนไว้จังเลย
เศร้าเศร้า
ผมแล้วว่าแม่นั่นพ่อใหญ่น้องเอียงกับบ้านดงน้อยกินตับหมูเลย
หน้าแดงแล้ว
หายใจบ่ออกจุกคอดิ
สามครับอิ่มตอนนี้